ลไม้อะไรก็ว่าไป
อันนี้ท่านทนายครับ FC รอท่านทนายพร้อมก่อน
ไม่
FC จะซื้อ
อ๋อ มาเลย
เออ
แต่ถ้าไม่ผอมรีอามีเรื่องนะ เอาผมพูดก่อนนะ
เออ
เล่นกับใครไม่เล่นเล่นกับสมเกียรติอะ
เออ
ทุกท่านที่ดูคลิปอยู่นี่นะครับ เนี่ย วันนี้ไปเหยียบถ้ำเสือท้าผมที่หน้าบ้าน ว่า
ขออนุญาตค่ะ
ถ้าทนายผมดูทนายอ้วนไปนะ เออเราก็มึงนึกเออจริงด้วยว่าเราปวดหลังปวดเข่าเว้ยแล้วทำไมอ่ะก็เลยบอกว่าเนี่ยมาเดี๋ยวมาวัดดวงกันไหม
ผิดประเด็นแล้วทนาย ผิดประเด็นแล้ว
มาท้ากันไหมผมก็ถามเขาว่า
แถลงข่าว
เหมือนวันนั้นไอ้ชิดมันจะถามบอกว่า
ไม่ใช่แถลงร่างไง
กินแล้วเนี่ยเรื่องอย่างว่าเนี่ย มันจะหายไปไหมเขา
ค่ะ
เหมือนผมบอกไหม
ก็บอกไม่ไม่ใช่มันไม่ใช่
เหมือนผมบอกไหม
มันเป็นไอ้สมุนไพร
โอเค
นะครับ รับรองได้ว่าไม่หายไป ผมรับคำท้ารีอานะครับ ทุกท่านนับตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป ผมจะ challenge กับเขา
อืม
รอบหน้ามาถ้าเห็นสมเกียรติยังเป็นหมูอยู่ ทุกท่านครับรีอามีเรื่องกับผมนะครับ
จริงๆต้องบอกว่า
นี่นี่เจ้าของไอ้
อ๋อ
ใช่ใช่
ตัวแทนมานี่ผมลุยนะครับ ผมบอกก่อนนะ
จริงๆต้องบอกว่าคือเวลาที่เราเอ่ยมาเป็นคำพูดอะค่ะมัน
คือ มันไม่ตรงประเด็นนะ
อ่า
มันไม่มีอะไรที่พิสูจน์ได้เนาะ
อ่า
ทีนี้เราก็มองแล้วว่าอุ๊ยต้องเป็นท่านทนายแล้วแหละ
เพราะว่า
ต้องเป็นท่านทนายแล้วแหละ
คือเมื่อเช้าผมชั่งน้ำหนักได้ประมาณหนึ่งร้อยกิโลครับ
ก็บุกเลยบุกเลย
ผมจะลงให้ได้เหลือสักแปดสิบนะฮะ
ลองลองดูค่ะ
ผมจะลงให้ได้เหลือแปดแต่เบื้องต้นต้องไม่น้อยกว่าห้ากิโล
ลองดูว่า ใช่
เพราะทางนี้เขาบอกว่า
ตอนนี้คือเรา
นี่
อ่าค่าสถิติเลยเนี่ยของของรีอาก็คือจะอยู่ที่ 4-7 กิโลต่อเดือนนะคะ
อ่านี่
และแต่ต้องบอกก่อนว่าผลลัพธ์เนี่ยมันแล้วแต่แล้วแต่บุคคลจริงๆ
อ่า
เพราะว่าคือเหมือนกับคนเราถ้าตั้งเป้าจะลดน้ำหนักแล้วจะรู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวช่วยมันก็เป็นแค่ตัวช่วยนะคะ
อ่า
มันไม่ใช่ยาวิเศษที่กินแล้วจะลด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 หรืออะไร
อ่า อ่า
มันก็คือตัวช่วยใช่มันไม่ใช่ยา
มันไม่ใช่ยา มันไม่ใช่ยานะครับ
นะคะ
มันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยดูแล
เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มาช่วยเป็นตัวช่วยที่เหมือนเวลาที่เราจะอ่าลดน้ำหนักเราก็ต้องอ่ากินน้อยลงนะคะ
อ่า
คุมของจุกจิกถูกไหมคะ
อ่า อยากผอมอ่า
ตัวเนี้ย จะมาช่วยให้การปรับพฤติกรรมเนี่ยมันทำได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็เห็นผลลัพธ์ที่เร็วขึ้น แต่จะไม่ใช่ยาลดน้ำหนักที่กินแล้วไม่ต้องทำอะไรเลย
ผมชอบ
กินทุกอย่างเหมือนเดิมก็ลดอะไรเงี้ยจะไม่ใช่
ผมชอบที่เขาบอกว่าอะไรรู้ไหมเขาบอกว่าทนายทานปกตินะ
ค่ะ
ผมนึกว่ากินแล้วต้องแบบงดอาหารแบบอยากกินทุเรียนก็ไม่ได้กินอะไรเงี้ย
ไม่ค่ะ
เขาบอก
เอา
ทนายทานปกติเพียงแต่ว่าให้มีวินัยในการทานตัวนี้
ค่ะ
เช้าเย็น เช้าเย็นสิบวัน เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ท่านดูว่า เฮ้ยพุงยุบไหมเมื่อเช้าวัดเอวแล้ว
ค่ะ
สี่สิบกว่าเนาะสี่สิบกว่านิ้ว สะโพกสี่สิบห้าสี่หกนิ้ว อะไรวะ น้ำหนักร้อยโล
ยังไม่ถึงขาดอีกสามขีด
นะครับ สามขีดร้อยโลนะสามขีดร้อยผมก็เลยยังงงอยู่ว่าเขากล้าได้ไงมาท้าผม เพราะว่าคุณก็รู้ปากผมนะ
ค่ะ
สมมติถ้าไม่ลดขึ้นมารีอานี่วูบจากวงการเลยนะ ผมบอกก่อนนะ ถ้าไม่ลดนะ
ต้องต้องแบบนี้แหละค่ะ เพราะว่ามันคือการการโฆษณามันก็มันเป็นอะไรที่มัน
เออ นะ นะครับเพราะฉะนั้นทุกท่านครับ ต่อไปนี้ผมจะเห็นผมอยู่หน้ากล้องเมื่อไหร่ก็จะแวบนะครับ ดีนะ ซื้อเถอะอะไรแบบพี่พี่ธนันนะก็ขอให้ผมใช้ดูก่อนแล้วก็ผมจะลุยเลย
ลองดูก่อน ค่ะ ให้ท่านทนายกิน
แต่ผมผมก็ยังเชื่อมั่นเขาเพราะเขารู้สึกจะมีรีวิวให้ผมดูหลายหลายคนพุงยุบหมดเลย ต้นอยู่ไหนวะ
ครับผมสวัสดีครับ
นายเนี่ย คือเป้าหมายเราหนึ่งคนเนอะ
ครับ
นาย
ครับผม
นายต้องการลดหุ่นนายต้องหาเราเด้อ
ครับ
นะ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับทุกท่านครับ ถือโอกาสพอดีรีอาเขาบอกเออไหนๆทนายจะขึ้นมาก็ ขอ challenge
มีคนบอกว่าชุดเท่าไหร่ครับ
ชุดเท่าไหร่ครับ
ชุดละเออเอาเลยคุณเอาเลย
อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ชุดนี้นะคะก็คือทานได้
เฮ้ยมีแถมอะไรด้วยเออเห็นบอกมี่แถม
ใช ทานได้ทั้งหมดเนี่ย
ช่วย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 ไหน
30 วันก็คือ 1 เดือนนะคะ ก็ 1,950 บาท
แล้วแถมอะไรครับ
นะคะ ทีนี้ไม่พอก็คือช่วงนี้จะทำโปรด้วย
แต่เดี๋ยวก่อนอะไรนะ
อ่า จะแถมตรงนี้นะคะ เป็นสกินแคร์นำเข้าจากเกาหลีนะคะ
อื ม
ตัวนี้มูลค่า 2,070 บาท ก็คือถ้าซื้อ
แต่เราไม่ขาย
ซื้อเซตนี้ให้เซตนี้ไปด้วยเลย
โอ้ดีมากเลยเออ
อ่า ถ้าใครสั่งซื้อเดี๋ยวนี้ก็ได้
ใช่ ซื้อแบบนี้ก็ได้ค่ะ
ถ้าใครสั่งซื้อเดี๋ยวนี้ในนามผมนะ
ค่ะ
ขอเลยนะ ขอ <laughs> ใครสั่งซื้อในนามผม นี่ห้ากล่อง
ห้ากล่อง
แถม
แถมอันนี้ด้วย
นี่ไปด้วยเลยครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้เมียผมคงจะได้ใช้แน่นอน
ค่ะ
อ่า
นะครับเดี๋ยวนี้เลยนะครับ ถ้าสั่งซื้อมีการปักหมุดแล้ว หรือว่าผ่านตัวแทนคนไหนก็ได้นะ ที่เป็นของรีอาก็ได้นะเอาเลย
ใครก็ได้นะคะใครก็ได้โปรเดียวกันทั้งหมดนะคะ
ใครก็ได้เลยไม่จำเป็นต้องผมหรอก
ยูทูบเบอร์ทุกช่อง
นะครับ ยูทูบเบอร์ทุกช่องที่เป็นตัวแทนนะครับ
ยูทูบเบอร์ทุกช่องเลย
อ๋อ
อ่าได้หมดนะครับ
ได้หมด
อันนี้เอ่อ
ซื้ออันนี้
FC จะลองให้ทนายกินก่อน
ไม่มีปัญหา
ได้เลยค่ะ
เออถ้าทนายผอมลง FC เดือนหน้าจะสั่งเลย
อ่า
อ่านะครับเนี่ย
อ่า
หรือหรือว่าใครอยากร่วมอ่าเขาเรียกว่า
แต่ถ้าใครอยากได้เดี๋ยวนี้อ่า
challenge ไปพร้อมๆกับท่านทนายก็จัดได้เลยนะคะ
อ่า นะครับ
ใครอยาก challenge พร้อมกัน
อ่าเผื่ออยากแบบอ่าพิสูจน์ไปพร้อมๆกับท่านทนายเลย
อ่า challenge คืออะไรครับ
challenge ก็คือการท้า
การค้าฉีด การค้า
อ่า
ท้าให้ดูแลรูปร่างท้าให้แบบรีดน้ำหนักออกเพื่อสุขภาพที่ดีขึ้น
อ่า อ่า
เราก็เลยมา challenge กับท่านทนายเลยว่า
อ่าถูก คอยดูผมนะ
หนึ่งเดือนเนี่ยนะคะเซตเนี้ยจะสามารถท่านทนายจะสามารถน้ำหนักหายไปสัก
เปลี่ยนตัวเอง เปลี่ยนตัวเองได้ไหม
ห้ากิโลได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
สมมุติห้ากิโลนี่นะครับ ผมขอออกทางพุงกับก้นนะครับ
อืม
เพราะรู้สึกก้นใหญ่เหลือเกิน
มี FC รอสั่งเยอะเลยเดือนหน้าอ่า
มาเลยครับมาเลยครับ
มาได้เลยค่ะ
เดือนหน้าสั่งแน่นอน
เยอะมากครับผม
แต่แต่ถ้าไม่ลดนี่งานเข้านะ ผมบอกก่อนนะ
เออ
ต้องบอกกันว่ารีอาก็คือ
ว่า
อืมส่งต่างประเทศไหมครับ
ต่างประเทศส่งค่ะ ก็จะมีค่าส่งที่ตามตาม
อ๋อส่งครับ
rate ต่าง
ถ้า
อ่าตาม
ประเทศ
ถ้าสั่ง
เรทเนาะ
เลยใช่ค่ะ
ผ่านช่องยูทูบเบอร์มีค่าคอมให้ยูทูบเบอร์ไหมครับ
อ่า
อ่า
อ่ายูทูบเบอร์มีค่าคอมมิชชั่นให้นะคะ ก็คือให้กล่องละ 100 บาทนะคะสำหรับยูทูบ
อ่าโอ้โห
โอ้โห
เบอร์นะคะ
มีมีมีใครเป็นตัวแทนมาเนี่ย
แล้วก็มีโบนัสสะ
สั่งด่วนครับสั่งด่วนครับทุกท่านสั่งด่วน
มี มีโบนัสสะสมให้ยูทูบเบอร์ทุกๆท่านด้วยนะคะ
นะ ผมหูฝาดเปล่ากล่องละเหรอ
กล่องละเนี่ยหนึ่งร้อยบาทค่ะหนึ่งกล่องคือหนึ่งร้อย
โอ้โห
โอ้
บาท เซตนี้
นี่กี่เซตนี้กี่กล่อง
เฮ้ย
เซตนี้ห้ากล่องก็คือยูทูบเบอร์จะได้ห้าร้อยบาทนะ
เนี่ย ห้าร้อยบาท โอ้โ
เฮ้ย
คะ
ห
เฮ้ย
ใช
วันหนึ่ง่ขายสักสิบอันเลิก
FC เจ้าถามแบ่งลุง
เลิกสิบชุดเลิกเลย
เลิก
นอกเหนือจากนี้นะคะอ่าได้กำไรกล่องละร้อยแล้วเนี่ย สะสมยอดรวม 500 กล่อง
ไปเวียดนาม
ค่ะ
เอาเอาเลยจด
สวัสดีค่ะ
สั่งได้เลยเนี่ยสั่งได้เลย
เอาเอาเอาแอดมินสั่งรับออเดอร์หน่อย
เขาถามแบ่งลุงไหม FC เจ้า
จ้า
แอดมินแอดมิน
เรียพี่เลีย
นี่นี่นี่
1,950 ค่ะ
สั่งให้บ่าวต้นด้วยเด้ออย่าลืมเด้อ
รับรับแทนหน่อย
โอ้
ปากก็หมูแล้วครับ
FC ถามว่าแบ่งแบ่งให้ลุงไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาปากผมนี่ ฮะ
รายได้แบ่งให้ลุงไหม
มีครับมีครับ รู้สึกเขาบอกมี ของลุงพลได้ด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ได้ครับได้
ค่ะ
ได้ด้วยเออ
ครับ
ได้ด้วยนะครับได้ด้วยนะครับ
ได้เหมือนกับพี่ๆชามาดี้กับ
อันนี้โอเคได้นะคะ ได้ค่ะเดี๋ยว
เหมือนกันเลย
ทางเหมือนกัน
จะแจ้งให้
เหมือน
เลยครับ
อ่า
กันเลย
ผมเหมือน
เหมือนชามา
อันนี้
กันเลย
รีกับ
อันนี้คุณกัปตันจะ
แต่
ครับ
เป็นคนเคลียร์ยอดเนาะ
แต่อย่าลืม อย่าลืมรูทีนแซดของผมด้วยนะ
โอเคได้
ไม่ใช่นะ แต่วันนี้ขอให้ทางนี้เป็นพระเอกก่อนนะครับขอสีแดงหน่อย
หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบค่ะ
ลุงได้ลุงได้ครับผมพี่ปุ๊กกี้ครับ
นะครับ ทุกท่านครับ วันนี้ผมรับคำท้า
ค่ะ ได้สกินแคร์ไปด้วยนะคะของแถม
ผมรับคำท้าครับ ภายในสิบวันนี้ท่านจะได้เห็นผมในลุคใหม่
ค่ะ ได้ค่ะ
อืม
ไม่ใช่ผมขึ้นนะ ไม่ใช่สมเกียรติมามีผมขึ้นเฉยเลยนะ ไม่ใช่นะ นะ
ได้ค่ะ
ผอม
ผอมลงผอมลง
ผอมหมายถึงว่าหุ่นจะดีขึ้น body จะดีขึ้น
สั่งให้ด้วยนะครับเซตละเซตละเท่า
นะครับ
ได้ค่ะ
ไหร่นะครับขออีกที
หนึ่งพันเก้าร้อย
สองสองชุด
หนึ่งพันเก้าร้อยห้า
ห้าสิบบาท
เดี๋ยวนะคะสักครู่ค่ะ
สิบบาทนะครับ
อุ้ย
มาแล้วครับ
แล้วก็แถม
อ่า
มีแจ้ง
อย่าลืมสั่งให้บ่าวต้นด้วยนะครับสั่งผ่านช่อง
อาเจเนียนคือสองชุด
อันนี้เป็นเป็นค่าคอมนะครับนอกท่านนอก
บ่าวต้นด้วยนะครับ
โอ้ยผมว่าเป็น
กล่องละหนึ่งร้อยบาทนะครับเนาะ
อ่ะเดี๋ยวเมื่อกี้เมื่อกี้คุยเฉพาะอ่าในส่วนของคอมมิชชั่นนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวพูดต่อพอดีเมื่อกี้นี้มีมี
เออ
FC สั่ง
สั่งแล้วครับ เริ่มสั่งแล้ว
สั่งให้ช่องกัปตันกับช่องทนายคนละหนึ่ง
โอ
โอ้โห
ชุด
้ย
น่ารักมาก
ยัง ยังไม่เริ่มต้นก็จะรวยแล้ว
เออรวยแล้ว
น่ารักมาก
นะ
อันนี้นะคะนอกจากคอมมิชชั่นที่จะได้กล่องละร้อยแล้วนะคะ เรายังให้ยูทูบเบอร์สะสมยอด 500 กล่องบริษัทจ่ายให้อีก 7,000 บาทนะ
โอ้โ
โอ้โ
คะ
ห
ห
10,000 กล่อง เอ้ย 1,000 กล่อง บริษัทจ่ายให้ 15,000 บาทนะคะ
โอ้โห
หมายความว่าเดือนนี้ผมขายได้สิบเดือน
เหมือนปู่เลย
ค่ะ
หน้าผมวันนี้ผมขายได้ยี่สิบรวมๆไปเรื่อยๆ
คือกี่
รวมๆไป
เรื่อยๆ
ชุดถึงจะเห็น
เรื่อยๆคือ
ไม่ได้จำกัดเวลา
ไม่ใช่กับเวลาใช่ไหม
จริง ๆจำกัดไว้ที่ 4เดือนแต่
ปักหมุดเลยครับพ่อพงอ๋อ
อ๋อ
ใช่จริง ๆจำกัดไว้ที่
ครับผม
4 เดือนทุกๆ 4 เดือน 4 เดือนเนี่ยจะเปลี่ยน
ตัดยอดเหรอ
ยอดใหม่
ทุกๆ 4 เดือนจะเปลี่ยนเป็นโปรโมชั่นอาจจะเป็นทองคำบ้างท่องเที่ยวบ้างเงินสดบ้างแล้วแต่
อ๋อ เอออันนี้น่าสนใจ
เอ่ออันนี้
สถานการณ์นะ
ทองคำ
กินกี่ชุดครับจะเห็นผล
คะ กินกี่ชุดจริงๆเนี่ยแล้วแต่แล้วแต่คนถ้าคนตามสถิตินะคะ คนที่น้ำหนักตัวแบบเยอะๆ 80 70 up เนี่ย
อ่า
จะเริ่มเห็นตั้งแต่ 10 วันแรก 10 วันแรก
อ๋ออันนี้อันนี้สมมุติเอ่อท่านทนายเนี่ย
สมมุติผมร้อยกิโล
อันเนี้ย10 วัน
เซตเดียวอยู่